สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถจะเป็น Daylight Audi นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ นี่นะคะ cut off คมๆแสงเข้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi X-Pander นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดโปรเจคเตอร์ Bi-LED B11 นะคะกำลังไฟ 55 วัตต์เลยนะคะ พร้อมด้วยวงแหวน LED Bm Style นะคะ และ Devil Eye ตาฟ้านะคะ นี่ค่ะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยว Turn Running และหลอด LED ตัดหมอกนะคะ นี่นะคะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ